สวัสดีครับ วันนี้จะมีแอม มาเปิดให้ดูก่อนซ่อมนะครับ เป็นแอม FC นะครับทำตามช่องสมพร DIY นะครับ ก็คือไม่ได้เอาน็อตมานะ ไม่ได้เอาน็อตมา อ่า ใครที่ดูแท่น สี่พัน บิตที่ผมประกอบไปนะครับ ก็ผมไม่คิดว่าจะมีคนทำตามนะครับเผอิญพี่เขาอ่าพอมีสตังค์นะครับเขาก็ ทำตามนะครับว่าต้นทุนเครื่องแท่น สี่พัน บิตเนี่ยจะสูงมากนะครับ ก็เดี๋ยว ก็เจอปัญหานิดหน่อย คือพี่เขาจะใช้เวลาว่างทำนะครับ ใช้เวลาว่างทำซื้ออุปกรณ์มากว่าจะรวมของได้กว่าจะมาประกอบได้นะครับ ก็ ใช้เวลาอยู่เดือนกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะบอก อ่าใครที่จะทำแท่น สี่พัน บิตนะครับ ก็ เป็นไปได้นะครับ ให้ซื้อแท่น สาม ยู ไปเลยนะครับ มันจะสูง ห้า นิ้วสองนะครับ อันนี้แท่น สอง ยู ครึ่งมันสูง สี่ นิ้วสองนะครับ มันมันจะทำงานลำบาก นี่ครับ อันนี้พี่เขาก็ซื้อมา ความยาวก็ทั่วไปก็ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ ยี่สิบห้า นิ้วครึ่ง นี่ครับ ยี่สิบห้า นิ้ว คือ ถ้าทำ สี่พัน บิตเนี่ยแนะนำให้เป็นกล่อง สาม ยู สูง ห้า นิ้วได้เลยนะครับ ถ้า ใช้อย่างเงี้ยมันจะทำงานยาก ส่วน อ่าหม้อแปลงนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้หม้อแปลงซีคอยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันก็จะเสมอสวยกับกล่อง สี่ นิ้ว สี่นิ้วสอง แต่ว่าถ้าเราใช้ ห้า นิ้วเนี่ย เราเอาแหวนนะครับ แหวนอีแปะแบบนี้เอามาหนุนกันหลายๆตัว เอาสูงเอาต่ำตรงเนี้ยหนุนให้ครบสี่มุมครับ แล้วก็หนุนขึ้นมาสักนิดนึงให้มันสวยหน่อย แล้วก็อย่างหนึ่งสายไฟอ่ะมันจะลอดข้างล่างได้ด้วย เราก็จะเก็บสายไฟตรงนี้ไว้ข้างล่างซ่อนได้ มันก็จะสวยกว่า อันนี้มันไม่มีที่จะเก็บแล้วนะครับ ก็ พี่เขาก็ใช้เวลาทำ ด้วยซื้ออุปกรณ์ด้วยก็เป็นเดือนกว่าเกือบสองเดือนนะครับ หรืออาจจะถึงสองเดือนก็ประมาณนี้หรือเปล่า ตั้งแต่แท่นนั้นทำพี่เขาก็รีบซื้ออุปกรณ์รวมเลย เห็นแล้วพี่เขาก็อยากทำแต่ว่าตอนที่ผมทำอะตรงนี้มันเป็นใส่ soft start ได้ สองตัว แต่ว่าแท่นนี้มันแค่ยี่สิบห้าแท่นนั้นมันยี่สิบแปดนะครับ อ่า ผมก็เลยให้พี่เขาเอาครับ อ่า ไดโอดมาใส่ตรงนี้แทน นี่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ให้ใส่แล้วนะครับ อันนี้เป็น soft start นะครับ ไม่ใช่ป้องกันลำโพงนี่นะครับ soft start นี่ครับ อ่า ตัวนี้พี่เขาก็จะใส่สองตัวก็ใส่ไม่ได้เพราะไม่มีที่ให้วาง อันนี้ป้องกันลำโพงอยู่นี่ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็พี่เขาก็ไม่เคยทำแอมมาก่อนนะครับ ก็มีพื้นฐานแค่ใช้อ่าตะกั่วเป็นบัตรจีเป็นต่อสายไฟเป็นนะครับ แล้วพี่เขาก็ไม่ได้ทำคลาส เอ บี มาก่อนนะครับ อยู่ๆพี่เขามาขึ้นแอมบิดเลยนะครับ ก็ ถือว่าเก่งครับ เก่งมากๆเลยครับ นี่ครับ ดูฝีมือพี่ก็ทำครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ เผื่อจะทำสวยกับผมด้วยนะครับเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยเก่งเลยครับ แต่จริงๆ พี่เขาแบบสงสัยคงถอดใจนะครับจริงๆก็จะตามแก้ได้ครับแต่ก็อย่างว่านะครับ พี่เขามีงานมีอะไรก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน อันไหนที่ผมช่วยได้ก็ช่วยเหลือกันไป ก็ถามว่าทำไมถึงต้องประกอบ ประกอบใหญ่ขนาดนี้ประกอบแรงขนาดนี้เอาไปขับอะไรยังไงก็ มันเหมาะสำหรับอ่า มีตู้เยอะๆนะครับมีตู้เยอะแล้วก็ไม่อยากต่อสายลำโพงไปที่ตู้เยอะอันนี้มันจะขนานอ่าใช้ข้างเดียวเนี่ยต่อสิบแปดนิ้วเนี่ยได้สี่ดอกนะครับต่อข้างซ้ายข้างขวานี่ก็ได้ได้สี่ดอกถามว่าคำนวณจากไหน ก็นี่นะครับถ้าเป็นหม้อแปลงสเปคเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะทำแท่นสอง สองพันวัตต์นะครับ สองพัน วัตต์อันนี้ก็หนึ่ง หนึ่งพัน วัตต์อันนี้ก็ หนึ่งพัน วัตต์ก็หม้อแปลงสเปคนี้ก็เขาก็จะขับอ่าข้างเนี้ยสองดอกอยู่แล้วข้างนี้สองดอกอยู่แล้วเลยเขาเอามารวมกันก็จะเป็นสี่ดอกนะครับสี่ดอกส่วนข้างนี้นะครับข้างนี้ก็จะเป็นสี่ดอกก็จะเป็นแปดดอกครับมันก็จะใช้สายไฟข้างซ้ายเส้นเดียวไปหาตู้แล้วก็ตู้ขนาดก็ได้เลยสี่ สี่ตู้ฝั่งนี้ก็ไปเส้นเดียวก็ขนาดก็ได้สี่ตู้ก็จะเป็นแปดตู้แล้วก็ก็จะไม่ต้องมาอ่า ใช้สายไฟไปหาตู้เยอะแต่ก็จะเหนื่อยเหนื่อยยกหน่อยเพราะว่ามันหนัก มันหนักแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ก็ทำไปนะครับก็ส่วนที่พี่เขาประกอบแล้วมีปัญหานะครับสงสัยพี่เขาถอดเข้าถอดออกจนเหนื่อยแล้วครับก็เลยยกมาให้ผม ก็ปัญหาที่ที่เจอนะครับ พี่เขาบอกว่า ตอนที่เขาทำอ่ะ ไฟตัวนี้มันดูด ผมก็มาคิดดูเอ๊ะผมก็เฟซคุยกับพี่เขาถ้ามันดูดแบบนี้แสดงว่าไฟไฟชุดชุดหลักมันรั่วเข้ามาในนี้ให้พี่เขาหาดูดูตาม ที อาร์ หรือว่าดูตามหัวน็อตอะไร อ่าพี่เขาก็เช็คดูแล้ว ก็ไม่มีพี่เขาบอกว่าแต่พี่เขาเสียบหลอดโหลดอยู่นะอ่าพี่เขาบอกว่าพอใส่รองเท้าจับแล้วมันไม่ดูดผมก็มานึกในใจนะแต่ว่าพี่ผมไม่ได้ บอกพี่เขาบอกเอ๊ะถ้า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 จับแบบเนี้ยจะถอดรองเท้าหรือไม่ไม่ถอดรองเท้าปกติเปิดผมก็จะจับได้มันก็จะจะไม่ดูด อ่าพี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ดูดแล้วพี่ก็เลยถอดหลอดโหลดออกแล้วก็ลองลองเสียบดูนะครับลองเสียบดูก็เกิดการช็อตนะครับการช็อต น่าจะมีไฟหลักรั่วเข้ามาหาเส้นครับพอช็อตก็นี่ครับ ที อาร์ วิ่งเข้า อาร์ บี ไหม้ไปเลยนะครับแล้วก็นี่ครับนี่ครับสองตัวพอแต่ไม่รู้ครับมันอาจจะมี ที อาร์ ไหม้อยู่อีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคอยรื้อดูแต่ว่าอ่าที่ผมให้ดูก่อนอะไรเพราะว่าอ่าตัวดูดตะกั่วผมมันมันมันเสียนะครับสองสองตัวนี้ อ่าเนี่ย คือตัวนี้มันดูดได้ทีเดียวแล้วก็ตะกั่วจะเข้าไปติดครับมันแงะไม่ไหว ไอ้ตัวนี้ก็ผมก็ตัดออกไปก็ดูดก็ติดเหมือนกันหัวตัวนี้ไม่ดีครับเนี่ยเอาสกอตเทปแปะไว้ มันใช้ไม่ได้ผมสั่งไปใหม่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รื้อดูดตรงนี้สวยๆเพราะว่าพี่เขารื้อไปต้องสี่สี่รอบแล้วนะครับตอนนี้ทำอยู่อยู่บ้าน นี่เห็นไหมครับพอเวลา เวลาตรงนี้มันไหม้นี่ครับมันจะตีสวนเข้า อาร์ บี มาแล้วก็มาเข้านี่ครับนี่นี่ นี่นะครับ ตัวต้านทานตัวแรกๆที่จะมารับ รับไฟตัวที่ว่าจริงๆมันเป็นตัวส่งออกนะครับแต่ว่าไฟมันสวนเข้ามานะครับ น่าจะเป็นสองร้อยยี่สิบโอห์มหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องวัดดูอีกทีหนึ่งต้องเอาออกมาเทียบกับอ่า เทียบกับบอร์ดนี้ เทียบกับบอร์ดนี้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะดูให้ทีนึงแล้วก็ตัวนี้ ผมผมถอดอ่าอยู่อยู่นู้นนะอยู่ในแก้วนะตัวนี้อ่าก็ จะมี C C ตัวนี้นี่นี่นี่ เห็นไหมโอ้โหเต็มไปหมดเลย นี่นี่บินบินไปเลยนี่ครับก็มาเกยตรงหัวน็อตตรงนี้ หัวน็อตตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน็อตให้ใหม่ เดี๋ยวอะไรที่ทำได้เดี๋ยวนั่นได้ก็จะทำให้ใหม่หมดเลยก็พัดลมนะครับพัดลมก็มีปัญหาก็จะหมุนดังฟืดแล้วก็หยุดแล้วก็ฟืดแล้วก็หยุดนะครับ ก็จากที่คำนวณแล้วน่าจะเป็นที่คาปานะครับคาปาพัดลมเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย น่าจะใส่มาแค่พันไมโครนะครับ พัน ยู เอฟ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น สองพันสองร้อย นะครับเพราะว่าความจุไม่พอ เอ่อเขาน่าจะคำนวณมาเฉพาะพัดลมธรรมดาครับอันนี้มันเป็นพัดลมเทอร์โบ มันเลยดึงไฟกันเลยมันก็เลยไม่พอนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูแก้ให้ใหม่เดี๋ยวผมทำให้ฟรีๆครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวอะไรอะไรตรงนี้เดี๋ยวแกะมาเดี๋ยวเฟซคุยกับพี่ตลอดก็จะบอกว่า อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่ที่ทำแล้วมีปัญหาครับก็ ก็เหนื่อยเหนื่อยแบบพี่เขาแล้วถอดใจแล้วก็ยกมาครับยกมา ก็แท่นนี้นะครับถ้า ถ้าไปซื้อเขานะครับก็อยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นหกพัน นะครับอยู่ที่ว่าอุปกรณ์ภายในจะใช้ของเกรดอะไรแบบไหนนะครับอันนี้พี่เขาก็สั่งในกลุ่มในกลุ่มมามั่งอะไรมั่งเขาซื้อหลายที่ครับเนี่ยสังเกตซิงค์จะเป็นคนละสีครับแต่ก็ถือว่าเก่งครับเก่งมากเลย พี่เขา ทำมาอะไรมาเนี่ยผมยังไม่กล้าแกะเลยครับพี่เขาเดินสายมาสวยมากเลย แต่อันนี้เป็นไฟสิบสองเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูอีกทีพี่เขาบอกว่าให้ผมตัดทิ้งก็ได้ถ้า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 ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมมาดูอีกทีผมไม่แน่ใจเอามามาช่วยเรื่องพัดลมด้วย เดี๋ยวไม่แน่ก็จะเสริมชุดจ่ายไฟให้พัดลมแยกกันไปต่างหากแยกอิสระนะครับเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอตัวดูดตะกั่วมาก่อน อันนี้ทำมาอ่าผมให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวอ่าคลิปหน้ามันจะได้ไม่ต้องยาวครับจะได้ไม่ต้องเกินเกินยาวเดี๋ยวก็จะได้เลยแล้วก็บอกเลยว่า ว่าทำอะไรบ้างอันนี้มาให้ดูนะครับว่าสำหรับอ่า ท่านที่ซื้อมาแล้วมีมีปัญหานะครับ ก็ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ที่มาบ้านผมนะครับมาแล้วก็มานั่งรอเลยผมก็จะไม่ได้อัดคลิปให้ดูอย่างนี้ครับแต่อันนี้พี่เขาบอกว่าไม่ได้รีบจะได้ใช้ตอนปีใหม่นู่นแต่ผมก็ ก็เข้าใจความรู้สึกกับของคนประกอบแอมหรือทำแอมครับก็ไม่อยากให้แอมอยู่ห่างจากตัวนานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตัวดูดตะกั่วมาก็เดี๋ยวจะเร่งทำให้เลย อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนิดนึงนะครับ หนึ่งก็มี เอฟ ซี มาบ้านผมหลายท่านแล้วนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องมาก็ได้ครับเออวิดีโอคอลครับส่วนใหญ่ก็จะวิดีโอคอลก็ทำสำเร็จไปกันหลายเจ้าแล้วนะครับ อ่าบางทีก็ไหม้แถวๆนี้ครับบางทีไหม้บางทีช็อตครับปงคาปาอะไรเงี้ยผมก็บอกทางวิดีโอคอลก็ทำสำเร็จกันไปหลายสิบแท่นเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ก็ไม่ต้องมาถ้าเกิดมันไม่ไหวแล้วเหมือนพี่เขาเนี่ยเหนื่อยแล้วเขาก็ทำมาเป็นเดือนๆแล้วเดือนกว่าสองเดือนแล้วก็ ถอดถอดใจแล้วก็ยกมาก็ได้ไม่ว่ากันเดี๋ยวผมทำให้ฟรีๆไม่ ไม่เป็นไร นี่นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าตอนตอนที่ซ่อมว่าจะมีอะไรเสียหายมั่งเพราะว่าพี่เขาบอกว่าทำให้ดูหน่อยเพราะว่าพี่เขาบอกว่าไม่รู้ว่าผมทำอะไรพลาดผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรื้อแล้วก็จะให้ดูอีกทีเพราะว่าผมก็บอกกับพี่เขาตลอดเวลาก็ไม่น่ามีอะไรพลาดเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้ดูนั่นแหละครับ ก็โอเคครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมันจนจบเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมตอนที่ตัวดูดตะกั่วมานะครับ